ซีรีส์คำนวณบำนาญชราภาพหัวข้อ topic วันนี้ เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,300 บาท ตอนอายุครบ 55 ปี จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนกี่บาท เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็เงินกรณีชราภาพนะครับ เราจะได้รับ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือน ก็จะมีการปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือน ก็คือยิ่งจ่ายมากนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้บำนาญมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นไปติดตามเนื้อหากันเลยดีกว่าทำงานส่งประกันสังคมมา 35 ปีนะครับจำนวนเงินสมทบนะครับ เฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย 11,300 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนนะครับ วิธีการคิดก็คือเอาจำนวนปีนะครับที่ส่งประกันสังคมมาจริงๆเนี่ยตั้ง 35 อย่างเงี้ย อันนี้ในตัวอย่างคือ 35 ปี 35 ลบ 15 ปีนะครับ เท่ากับ 20 ปี เท่ากับ 20 ปีส่วนที่ต่างออกมานะครับ ส่วนเกินออกมานะครับ สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 20 นะครับ เท่ากับ 30% ที่จะได้เพิ่มนั่นเอง 20% เดิมบวกอีก 30% ใหม่เป็น 50% 50% ของ 11,300 บาทนะครับ เป็น 5,650 บาท เป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิต ต่อมานะครับทำงานส่งประกันสังคมมา 30 ปีจำนวนเงินนะครับจำนวนเงินสมทบ 11,300 บาทนะครับ วิธีการคิด 30 ลบ 15 เท่ากับ 15 ปีส่วนเกินนะครับ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5 20 เดิมบวก 22.5 นะครับ เป็น 42.5 42.5 ของ 42.5% ของ 11,300 บาทนะครับ เป็นเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 4,803 บาทนั่นเอง ทำงานส่งประกันสังคมมา 25 ปีนะครับจำนวนเงิน 11,300 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 25 ลบ 15 นะครับ เท่ากับ 10 ปี สูตรคำนวณนะครับ 1.5 คูณ 10 นะครับ เท่ากับ 15% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% เป็น 35% 35% ของ 11,300 บาทนะครับ เป็นเงินบำนาญ 3,955 บาทนะครับ เป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน 11,300 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือน คิดดังนี้ 20 ลบ 15 เท่ากับ 5 ปีนะครับ สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% นะครับ ที่ได้เพิ่มมาเป็น 27.5% 27.5% ของ 11,300 บาทนะครับ เท่ากับ 3,108 บาทนะครับมาดูตัวอย่าง 15 ปี ในกรณี 15 ปีนะครับก็ 20% เลยนะ 20% ของ 11,300 บาท เป็น 2,260 บาทนะครับ นี่คือตัวอย่างวิธีการคิดคำนวณนะครับใครงงตรงไหนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างเลยนะครับ เราไปดูตารางกันบ้างในกรณีที่ส่งเงินสมทบนะครับจำนวนปีที่ส่งจำนวนปีอื่นๆจะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมเท่าไหร่ ส่งเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,300 บาทนะครับ จำนวนปีที่ส่งประกันสังคมส่ง 35 ปีได้เงินบำนาญจากประกันสังคม 5,650 บาทส่ง 34 ปีได้เงินบำนาญจากประกันสังคม 5,481 บาท ส่ง 33 ปีได้เงินบำนาญจากประกันสังคม 5,311 บาท ส่ง 32 ปีได้เงินบำนาญจากประกันสังคม 5,142 บาท ส่ง 31 ปีได้เงินบำนาญจากประกันสังคม 4,972 บาท ส่งประกันสังคม 30 ปีได้เงินบำนาญจากประกันสังคมนะครับ 4,803 บาท ส่งประกันสังคม 29 ปีได้เงินบำนาญจากประกันสังคม 4,633 บาท ส่งประกันสังคม 28 ปีได้เงินบำนาญจากประกันสังคม 4,464 บาท ส่งประกันสังคม 27 ปีได้เงินบำนาญจากประกันสังคม 4,294 บาท ส่งประกันสังคม 26 ปีได้เงินบำนาญจากประกันสังคม 4,125 บาท ส่งประกันสังคม 25 ปีได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม 3,955 บาท ส่งประกันสังคม 24 ปีได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม 3,786 บาท ส่งประกันสังคม 23 ปีได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม 3,616 บาท ส่งประกันสังคม 22 ปีได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม 3,447 บาท ส่งประกันสังคม 21 ปีได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม 3,277 บาท ส่งประกันสังคม 20 ปีได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม 3,108 บาท ส่งประกันสังคม 19 ปีได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม 2,938 บาท ส่งประกันสังคม 18 ปีได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม 2,769 บาท ส่งประกันสังคม 17 ปีได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม 2,599 บาท ส่งประกันสังคมมา 16 ปีได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม 2,430 บาท และสุดท้ายส่งประกันสังคมมา 15 ปีได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคม 2,260 บาทนะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับกับ เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,300 บาทนะครับจะได้รับบำนาญจากประกันสังคมเท่าไหร่นะผมก็แจกแจงมาแล้วนะครับขอให้ทุกท่านไปลองคำนวณเงินบำนาญนะครับด้วยตัวคุณเองนะครับง่ายๆเลยโดยคร่าวๆสูตรใหม่นะครับสูตรแคร์เนี่ย จะเป็นการคำนวณโดยมีหลัก 3 ตัวนะครับในการคำนวณนี่เดี๋ยวผมวงกลมให้ดูนะ 1. อัตราบำนาญที่คิดเศษเดือนด้วย อันเนี้ย ยึดตามข้อมูลเดิมแต่มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นก็คือ 20% นะครับและบวกกับ เงินสมทบส่วนเกินนะครับที่เกินมา180เดือนเนี่ยนะเกินมากี่เดือนให้คูณ 0.125% จากเดิมนะครับ จะได้ 1.5% ก็ต่อเมื่อต้องครบ 12 เดือนเท่านั้นไม่ครบปัดเศษลง แต่สูตรใหม่นะครับจะคิดเศษเดือนด้วยนะครับก็คือเอาเดือนคูณ 0.125 เลยทีเดียว นะครับซึ่ง 0.125 ก็มาจาก 1.5% ของ 12 เดือนนั่นแหละ นะครับเอามาหารเฉลี่ยเป็น 0.125 นะครับมันตัวเลขเดิมตัวเลขเดียวกันแค่ปรับใหม่ว่าคิดเศษเดือนด้วย นะครับบวกกันนี่คือข้อดีของการปรับใหม่ ตัวที่2จะเป็นค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายของผู้ประกันตนทั้งระบบนะครับอันนี้มีโปรแกรมให้ นะเดี๋ยวลองไปคำนวณดูโปรแกรมกับ2คือตัวเฉลี่ย point นะครับ point เฉลี่ย3ตัวนี้มาคูณกัน ก็จะได้บำนาญต่อเดือนนะครับ เฉลี่ย point คืออะไรเอาแนะนำคำง่ายๆคือเงินเดือนของคุณ เทียบกับหรือหารกับค่าเฉลี่ยของเงินเดือนทั้งระบบก็จะได้เป็น point นะหารเลยนะ 5,500 หาร 5,000 เท่ากับ 1.1 point นะครับแล้วก็เอา point มาเฉลี่ยว่า point เฉลี่ยเท่าไหร่นะครับแต่พวกนี้ไม่ต้องดูอะไรมันนะครับเพราะเรามีการคำนวณบำนาญชราภาพอยู่แล้ว